สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ผู้อำนวยการ ธกสรายงานผลการดำเนินงานในภาพรวมของสำนักงาน ธกสจังหวัดสมุทรปราการในรอบปีบัญชี สองห้าหกห้า ที่สำนักงาน ธกสจังหวัดสมุทรปราการถนนสุขุมวิทตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนายพงศธรบุญมาผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดสมุทรปราการรายงานผลการดำเนินงานในภาพรวมของสำนักงาน ธกสจังหวัดสมุทรปราการในรอบปีบัญชี สองห้าหกห้า ที่ธนาคารได้รับภารกิจตามวิสัยทัศน์ที่จะเป็นธนาคารการพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนตามนโยบายที่รัฐบาลได้มอบหมายภายใต้ภารกิจ ธกสจังหวัดสมุทรปราการเคียงข้างเกษตรกรในปี สองห้าหกห้า และมุ่งมั่นในการสานต่อภารกิจปี สองห้าหกหก
ธกสจังหวัดสมุทรปราการ นะครับขออนุญาตรายงานผลการดำเนินงาน ในภาพรวมของธกส สำนักงานจังหวัดสมุทรปราการนะครับใน รอบปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่ ธนาคารนะครับได้รับภารกิจนะครับตาม วิสัยทัศน์ที่จะเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนนะครับตามนโยบายที่รัฐบาลได้มอบหมายนะครับซึ่ง หน้าที่หลักๆนะครับของธนาคารเนี่ย นะครับก็จะประกอบด้วยหน้าที่ที่เป็น งาน ในส่วนของงานหลักของธนาคารเองนะครับที่มีหน้าที่ในการ ภารกิจหลักในการอำนวยสินเชื่อนะครับ อัตราดอกเบี้ยต่ำ ที่จะดูแลพี่น้อง ในส่วนของเกษตรกรนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการ มีภารกิจนะครับในการระดมทุนนะครับรับฝากเงิน กับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อที่จะ นำเงินทุนเหล่านั้นนะครับไปอำนวยสินเชื่อนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเกษตรกร ในรอบปีบัญชีนี้นะครับ ในส่วนภาพรวมของสำนักงาน ธกส.จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย นะครับเรามียอดเงินฝาก นะครับของพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้ความไว้วางใจมาฝากกับธนาคารอยู่นะครับประมาณ สามหมื่น ล้านบาทเศษนะครับแล้วก็ ในการอำนวยสินเชื่อเนี่ยเรามีวงเงินสินเชื่อทั้งหมดนะครับประมาณ สี่พันสองร้อย กว่าล้านบาทนะครับ ก็ อาจจะ ถือได้ว่านะครับในเขตจังหวัดสมุทรปราการเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นแหล่งนะครับรับรับฝากนะครับแหล่งรับฝากเป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่า พี่น้องประชาชนนะครับก็ยังใช้สินเชื่อต่ำอยู่นะครับแต่ว่า เงินที่เรารับฝากมาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะ นำไปให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับในต่างจังหวัดโดยเฉพาะในภาคเหนือภาคอีสานนะครับได้ใช้ประโยชน์นะครับในการ ประกอบอาชีพสร้างรายได้นะครับ ในส่วนของ งานนะครับหลักๆตามนโยบายของรัฐบาลนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ธกส.เราก็ได้ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ ผู้ปลูกข้าวนะครับ ที่รัฐบาลได้ให้ความช่วยเหลือในโครงการ ประกันรายได้เกษตรกรนะครับในโครงการ พัฒนา ผลผลิตนะครับซึ่ง ในเขตจังหวัดสมุทรปราการเราเองเนี่ยก็ยัง มีบางส่วนนะครับที่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประมาณ เกือบ หกพัน รายนะครับที่ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้นะครับแล้วอีกทั้งนะครับในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเราเองเนี่ยนะครับ ก็เป็นเขตที่ มีพี่น้องประชาชนนะครับ ได้เข้ามานะครับทำงานเนาะมาจากต่างจังหวัดนะครับเข้ามาทำงานในเขตจังหวัดสมุทรปราการในจำนวนมากนะครับก็ได้มาใช้บริการกับสาขาของธกส.นะครับซึ่งเดิมเนี่ยเขาเป็นลูกค้า ธกส.ในต่างจังหวัดนะครับ พอมาทำงานตรงนี้นะครับก็ได้มาใช้ประโยชน์นะครับมาใช้บริการกับสาขาของธกส.ซึ่ง มีประจำอยู่นะครับตามอำเภอต่างๆนะครับทั้งหมดห้าสาขาด้วยกันนะครับก็ ช่วยอำนวยความสะดวกของ พี่น้องประชาชนในส่วนนี้ได้มากพอสมควรนะครับ อีกโครงการหนึ่งนะครับที่สำคัญสำคัญนะครับในรอบปีบัญชีนี้นะครับก็คือเรื่องของ โครงการ
นะครับขอ
ขึ้นทะเบียน
อนุญาตรายงานผล
ตามโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่ง
การดำเนินงาน ในภาพรวมของธกส.
เป็นการขึ้นทะเบียนนะครับครั้งใหญ่เนาะ
สำนักงานจังหวัดสมุทรปราการนะครับใน รอบปีบัญชีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ธกส. เราเองนะครับก็ นะครับที่นะครับ
ได้รับ ขึ้นทะเบียน
ธนาคารนะครับ
ในส่วนนี้นะครับในรอบปีที่แล้วเนี่ยนะครับประมาณ
ได้ รับภารกิจนะครับตาม วิสัยทัศน์ที่จะเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน
หมื่นกว่ารายนะครับหมื่นสองพันราย และก็
นะครับตามนโยบายที่รัฐบาลได้มอบหมาย
ในช่วงนี้นะครับก็มีการเปิดให้
นะครับซึ่ง
รับการยืนยันตัวตนสำหรับผู้ผ่านการขึ้นทะเบียนนะครับ
หน้าที่หลักๆนะครับของธนาคารเนี่ย นะครับก็จะประกอบ
ซึ่งก็จะ รับนะครับรับยืนยันตัวตนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับจนถึงวันที่ยี่สิบหก มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับในรอบแรกนะครับก็ ในส่วนของธกสเรานะครับก็มีผู้ มายืนยันตัวตนนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายนะครับในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของภารกิจหลักของธนาคารนะครับที่เป็นภารกิจของ อ ตามธุรกิจหลักของธนาคารเองเนี่ยนะครับ ในปีนี้นะครับเรา ได้ช่วยนะครับในเรื่องของ การอำนวย สินเชื่อนะครับรับฝากเงิน นะครับให้บริการ ทางการเงินนะครับที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจหลักของเรานะครับ แต่ว่าในส่วนของงาน พัฒนาชุมชนนะครับใน งาน ตอบแทนคืนสู่สังคมเนี่ยนะครับ เราเองนะครับก็ได้มุ่งมั่นนะครับโดยเฉพาะ <coughs> ในกลุ่ม เยาวชนนักเรียนนักศึกษานะครับเรามีโครงการธนาคารโรงเรียน นะครับที่มุ่งลงไป ที่กลุ่มเด็กนะครับกลุ่มเด็กและเยาวชน ให้ฝึกนิสัยการออมนะครับ สร้างวินัยทางการเงินนะครับเราก็มีการลงไป อบรมนะครับทำกิจกรรม ในเรื่องรณรงค์เรื่องของ โรงเรียนธนาคารที่ฝึกนิสัยการออมให้กับ นักเรียนนะครับซึ่ง เราลงไปนะครับมีเครือข่ายที่เป็นโรงเรียนธนาคารอยู่เนี่ยประมาณสิบสามโรงนะครับในเขตจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นอกจากนี้นะครับ เรื่องที่จะ การต่อเชื่อมนะครับจากเกษตรกรจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยนะครับ เรามีโครงการ พัฒนานะครับเรียกว่า Smart Farmer นะครับที่จะผ่องถ่าย จาก คนรุ่นเก่านะครับที่เป็นเกษตรกรคนรุ่นเก่านะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ย นะครับก็พยายามนะครับที่จะ ผ่องถ่ายโดยเชิญชวน นะครับ
ทายาทเกษตรกรนะครับ นักศึกษาที่จบใหม่นะครับบัณฑิตจบใหม่ ที่เป็นลูกหลานของเกษตรกรเราเนี่ยนะครับเข้ามานะครับ ใช้บริการกับทางธนาคาร โดยเฉพาะนะครับ เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ที่มีองค์ความรู้มีเทคโนโลยีด้านการผลิต นะครับสามารถที่จะ เชื่อมโยงนะครับการตลาดและก็ที่สำคัญเรามุ่งมั่นนะครับที่จะให้ เกษตรกรรุ่นนี้นะครับเป็นหัวขบวนในการลากจูง นะครับระบบเศรษฐกิจ ของชุมชนนะครับเราก็จะมีโครงการในเรื่องของโครงการ Smart Farmer นะครับแล้วก็พัฒนาเรื่อง เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่นะครับ นอกจากนี้นะครับ ธกส.นะครับจังหวัดสมุทรปราการเราเองเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนะครับ มี โครงการนะครับรับฝาก เงินนะครับสลาก ออมทรัพย์ชุด เกษตรมั่นคงสี่นะครับซึ่ง หน่วยละห้าร้อยบาทเนาะหน่วยละห้าร้อยบาทนะครับ สามารถที่จะลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบล้านบาท ทั้งหมดสามสิบหกงวดด้วยกันนะครับมีวงเงินรับฝากทั่วประเทศ ถึงหนึ่งแสนล้านนะครับแล้วก็จะเปิดรับฝาก กับพี่น้องประชาชนนะครับในวันที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับอันนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่มีเงินฝากนะครับมีเงินเหลือ นะครับมาใช้บริการฝากกับธกส.นะครับเพื่อที่จะ ได้หมุนเวียนนะครับเอาเงินฝากของท่านเนี่ยนะครับไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับในภาคชนบทเรานะครับให้มี การประกอบอาชีพนะครับมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ตามปรัชญาของธนาคารนะครับที่จะมุ่งมั่นเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนนะครับเพื่อ มุ่งสู่นะครับ การ ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ยั่งยืนต่อไป
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน